สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้พบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ตอนนี้ก็มุ่งหน้าเข้าไปในเมืองพู้นแหละพี่น้องเมืองจำพรเฮาพู้นแหละเนาะ เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานั่นก็คือแก้งกอกนั่นเองเนาะพี่น้อง จากบ้านเฮาไปก็ไปแก้งกอกก็ประมาณซาวกว่าเนาะพี่น้อง ประมาณซาวห้าบ่หรือเท่าใดนี่แหละก็จะประมาณนี้แหละเนาะก็ไกลเติบ นี่คุณแม่ก็จะแต่งตัวประมาณนี้เด้อจ้า มุ่งหน้าเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะไปตรวจครรภ์เนาะพี่น้อง หรือว่าบ้านเฮาภาษาบ้านเฮาฮ้องก็ไปเอ็กโก <laughs> เอ็กโกท้องเนาะ เสียงลมก็สิดังแรงหน่อยหนึ่งเด้อ สิไปกวดเบิ่งลูกเนาะว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายพี่น้อง สิไปอั่นให้หมอเพิ่นอิหยังเขาฮ้องอัลตราซาวด์บ่ <laughs> แม่นอยู่อัลตราอัลตราซาวด์ ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดในเมืองแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเมืองแก้งกอกนี่ก็จะเป็นรูปกอกแล้วก็จะไปมีรูปแคนนำพี่น้องนี่แก้งกอก อันนี้คือเมืองเฮาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือในเมืองใหญ่ของเฮาเลยคือเมืองจำพร อันนี้แหละพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดโรงหมอแล้วล่ะ มันบ่แม่นโรงหมอมันเป็นคลินิกน้อยๆนะ แต่ว่าบ่รู้ว่าคนสิหลายหรือสิน้อยเนาะ มาฮอดนี่ก็จะมาพ้อตลาดพี่น้อง อันนี้คือในตลาดเนาะ ตลาดแก้งกอก เดี๋ยวบัดออกมาแต่กวดแล้วจั่งสิพาพี่น้องเข้าไปเลาะเนาะ จักสิมีหยังแหน่พี่น้อง ป๊าดโต เบิ่งแหน่พี่น้องรถเลียนไหลซ้ายอยู่มาตั้งไกล ป๊าด คนหลายขนาดเนาะ สุดยอดเลย มาตั้งไกล คนเต็มอะยะ เบิ่งแหน่คน คนหลายเกินพี่น้อง ไปกวดบ่อนใหม่ก่อน บ่ไหว <laughs> หลายคัก ตอนนี้ก็ออกจากบ่อนหั้นแล้วก็มากวดอีกบ่อนหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> หลายคักคน หลังจากที่เราก็กวดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปสรุปเพศหญิงหรือชายอยู่บ้านเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันก็บ่ละเอียดปานใดหั้นนะ แต่ว่าตอนนี้คือย่างเข้ามาในตลาด ว่าสิมาซื้อ ว่าสิมาเบิ่งชุด ชุดคลุมท้องแหละพี่น้อง เพราะตอนนี้ส้งสิใส่ก็บ่มี เพราะว่ามันคับแรงอะเนาะ คับท้องอยู่ยากเนาะ <laughs> เข้ามาในตลาด สรุปแล้วพี่น้องก็เข้ามาก็คือบ่ได้เนาะ
ตลาดแก่งกอก
ชุดคลุมท้องบ่ได้เลย
ไป
อันนี้จะเป็นโซนอันแม่ค้าเพิ่นขายของอยู่ของกินข้าวปอกข้าวปุ้น ขนอกขนมเนาะ นี่หลายๆสิ่งหลายอย่างแหละพี่น้อง ผลหมอกผลไม้ ว่าสิมาซื้อสูทบ่ได้ซ้ำบ่มีสูทใส่ มันหัดแน่นเบิดเนาะท้องคันใส่ส่งก็ได้ แต่ช่วงนี้คนสิหลายแหน่เด็กน้อยเนาะเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นมาซื้อเครื่องนักเรียนพี่น้องเตรียมเปิดเทอมแล้ว ของกินที่ได้มังกรกับกระเทียมพี่น้อง ในระหว่างที่ออกจากตลาดออกมาพี่น้องกะมากินหมูกระทะ ตอนนี้แม่ปุ้งหิวข้าวแห้งแห้งโอ้ยกว่าสิมารอหม้อหมูกระทะนี่ก็เป็นชั่วโมงพี่น้อง นี่แหละคือสุดหมูกระทะของทางลาวเราเนาะก็จะมีประมาณนี้พี่น้องราคากะร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้อง เงินลาวเงินลาวเราก็ประมาณแปดสิบพันกีบพี่น้อง ตอนนี้ก็คือหิวแห้งพี่น้อง นี่สุกแหน่บ่สุกแหน่ก็กินกันไปเลยพี่น้อง เพราะว่าแม่ปุ้งท่าเหิงเติบเนาะกว่าคนงานเพิ่นสิเอาเตามาให้พี่น้องเพิ่นจนลืมเพิ่นว่า <laughs> คนคนหิวก็เพราะคนหิวเนาะ หิวแห้งเมื่อบ่ฮอดบ้านพี่น้อง ก็เลยแวะกินซะก่อนว่าอีกอย่างก็บ่ได้กินหมูกระทะนี่ดนเติบเลยเนาะ โดนโดนตั้งแต่ก่อนลงตั้งแต่ก่อนลงดำนาพู้นได้กินล่าสุดเนาะ ตอนนี้ก็เลยเข้ามาในเมืองก็เลยมีโอกาสพี่น้องนั่งจวดสุดหนึ่ง ร้อยกว่าบาท เกือบสองร้อยพี่น้อง อืมตอนหมูตก ร้อยกว่าบาทเนาะ เกือบสองร้อยโอ้ย คนบ่ได้กินเฮิงก็กินก็เป็นตาแซ่บนี่จักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง สุดเป็นสุดของฝั่งลาวนี่ก็เขาเฮ็ดขายนี่ก็จะบ่มีครบคือฝั่งไทยเนาะ ถ้าเป็นฝั่งไทยแล้วโอ้ย มีทุกอย่างเนาะพี่น้อง อันนี้เอาพื้นผักก็มีแต่กะหล่ำกับผักบง แล้วก็วุ้นเส้นยุบหนึ่ง <laughs> วุ้นเส้นน้อยหนึ่ง ส่วนซี้นก็มีแต่ซี้นหมูพี่น้อง ซี้นหมูแล้วก็ลูกชิ้นสองอัน แล้วก็ปูอัดสองอันเท่านั้นแหละ แล้วก็ตัดเป็นสี่ท่อน <laughs> ไฟก็บ่แห้งบ่ทันใจขนาด กินแล้วจั่งสิเมือสรุปเด้อพี่น้อง ตอนนี้หิวแห้งขนาด หิวคักหิวแหน่ พออยากเงาะแม่ค้าพู้นเด้ แต่เงาะบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าสั่งเพิ่นไปเลย สุกช้าช้า นี่แหละคือหมูกระทะลาวพี่น้องฝั่งลาวหั้นนะ บ่มีกุ้งบ่มีปลาหมึก ถ้าเพิ่นขายเป็นชุดบ่คือเราซื้อมาเฮ็ดกินเองแต่โอ้ยซุมื้อนี้เครื่องของมันแพงพี่น้องสู้บ่ไหวจ้า พันบาทนี่หิว หิว จักว่าได้แต่ผัก กับน้ำจิ้ม กับหมูครึ่งโลอีกซะบ่ สุดยอดเลยราคาทุกมื้อนี่ปุ้ยบ่อยากสิเว้าพี่น้องเอ้ย ฟ้าวกินฟ้าวเมือพี่น้องย้านฝนตกกะปานนั้น อันนี้ตะกร้านี่บ่ได้มีหยังเด้อพี่น้องนี่มีแต่ผัก อันเขาให้บำรุงมั้งเนาะ สงสัยเขาเห็นข่อย ปรุงเขาเลยเอาผักมาให้หลายเติบ <laughs> เน้นแต่ผักนี่ล่ะ <laughs> นี่ เข้ามาในเมืองทั้งทีขอกินหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้กินนานแสนนานมื้อนี้จวดสุดหนึ่ง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วพี่น้อง <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเสื้อผ้าบ่เปียกตั้งแต่มื้อว่าเสื้อผ้าบ่เปียก <laughs> เสื้อผ้าบ่แห้งตั้งแต่เมื่อวานนี่เนาะเพราะว่าอัน ฝนตกพี่น้องซักแล้วฝนตกเลย นี่ ใบกวดทองเนาะ ก็ห้องอย่างอัลตราซาวด์บ่อัลตราซาวด์บ่คันอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาวเราก็จะฮ้องว่าไปเอ็กโก ไปเอ็กโกเบิ่งลูกอันนี้เป็นเม็ดยาเนาะ ยาที่เพิ่นให้กินพี่น้อง สามสิบเม็ดสามสิบมื้อ วันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารจ้า วันละหนึ่งเม็ดหลัง สีดำเนาะ ถามตอนตอนหมอกวดนะพี่น้องเพิ่นว่ามันหนีบเมียนเพิ่นว่ามันบ่เห็น เพิ่นก็พยายามเบิ่งก็ได้ตอนนี้ได้ประมาณ หกเดือนปลายเนาะป๊อดไวขนาด ไม่อยากจะเชื่อ เบิด แปดสิบพันร้อยกว่าบาท ค่ากวด บ่ฮู้ว่าข้อยสิเบิ่งแนวใดข้อยเบิ่งบ่เป็น ผู้ใดเบิ่งออก เบิ่งซอยข้อยดู ข้อยคือบ่เห็นหัวเห็นหางอีหยัง <laughs> ข้อย บ่ฮู้เลยว่าทางใดหัวทางใดหางมัน รั่วไปเบิดน่ะ หั่นน่ะ ไปกวดเบิ่งลูกกะเอ้ย บัดที่นี่เรากวดไปกวดมาแล้วแล้วว่าผู้หญิงเด้อแล้วว่าเอ้า ตอนแรกหันแล้วว่าว่ามันหนีบเมียนแล้วว่ะมันบ่เห็นเบิ่งมันบ่บ่เห็น ไปแล้วเราส่องไปส่องมา แล้วว่าผู้หญิงเด้อ ได้แม่แล้วว่ะ เขาบ่แม่นดอก คือหลายๆคน เอฟ ซี ก็ท้วงเขามาหลายคนเนาะว่าหน้าแบบนี้ค่ะจะเป็นผู้ชายแต่สาวเมืองปอก็เคยไปอัน ไปกวดเบิ่งแล้วเทื่อหนึ่งเนาะแต่ว่า มัน มันยังน้อยอะนะสาวเมืองปอก็บ่ชัวร์ปานใดแต่ว่าราคามันสูงเกินอยู่ในหันเนาะก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยไปโรงหมอราคาถูกๆนี่แหละ ฉันอยู่บางหันนะมันจะเป็นหามิติเนาะพี่น้องเขาจะส่องเห็น แจ้งเลยเขาแบบ เขาแบบสามารถนอนเบิ่งได้เลยแล้วก็สิกวนให้เบิ่งคักๆแต่ว่ามันแพงก็เลยบ่ได้ไป แต่ละเว้าก่อนนะหันแล้วว่าผู้ชายเนาะลูกสาวแมงปอค่ะ ก็เลยลองไปกวดมาอีกเทื่อ เพื่ออยากฮู้นะ <laughs> เพื่ออยากฮู้ ให้มันแน่ชัด ไปบองนี่เพราะว่ามันอยากหนีบเมียนมาเลยแล้วเพราะว่าว่า ผู้หญิงเด้อแล้วอะข้อยก็บ่อยากเชื่อปานใดเนาะ แบบเหมือนกับเราเว้าว่ามันหนีบมาเลยแล้วกวดไปกวดมาแล้วว่าผู้หญิงเด้อแล้วอะนะ เขาย่านผู้ชายผู้หลายๆกว่าเนาะหลายคนก็ ถามเขามาผู้ใดก็ว่าโอ้ลูกผู้ชายแบบ หน้าแบบ หน้าแบบมันมันเป็นอะไรเนาะเขาก็บ่ฮู้คือกันเขาก็เคยมีลูกเนาะ แต่ว่าผู้เพิ่นที่เคยมีลูกเพิ่นจะเบิ่งเขาออกหั้นนะ ว่าหน้าแบบนี้ ได้ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือหน้าแบบนี้ได้ผู้หญิงผู้ชายหรือผู้หญิงหั้นนะ ยันได้ถ่ารุ่นเนาะว่าตอน ว่าตอนออกคือแหละ ราคาถูกแต่ว่า ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ก็บ่แพง พันบอลแพงค่ะ มันได้ภาพชัดแจ๋วเนาะ แบบเขาให้เขาเห็นเบิดแต่ว่ามันแพงก็เลยบ่ได้ไป ไปบอนนี้เอา บอนที่ภาพชัดแจ้งค่ะพูดอยู่เซโนอันนี้เขาไปแก่งกอกนะพี่น้อง ไปเมืองจำพรแก่งกอกเมืองจำพรจากบ้านเขาไปก็ประมาณ สาวกว่ากิโลเมตร ผลสรุปก็คือ บ่ได้อีหยัง ได้แต่แบบว่ามันบ่ซัวมันบ่ซัวนะได้อยู่แต่แบบว่าถ้ามันพอยันมันบ่ซัวเนาะ ถ้ารุ่นเอาอีกพี่น้อง หมอหมอเพิ่นเว้าก็ยังแบบ บ่ปานใดนะก็ได้แต่ยานี่แหละ แล้วก็ให้ยามากินเนาะน่าจะเป็นยาบำรุง <laughs> โอเคพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางพี่น้อง ไว้รุ่นกันอีกเทื่อหนึ่ง รุ่นบัตรตอนได้พู้นแหละ <laughs> ว่ามันสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ในความคิดของชาวแมงปอก็ ว่าผู้ชายหลายกว่าเนาะ สำหรับในความคิดของเจ้าของนะ <laughs> ไปก่อนพี่น้องสบายดี